ยินดีต้อนรับสู่ Car Dynasty วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Avanza สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดรถ MPV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ Toyota Avanza รุ่นใหม่นี้มาในโฉมที่ดูสปอร์ตและทันสมัยกว่าที่เคย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์โมเดิร์นพร้อมโครเมียม ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light เส้นสายตัวถังถูกปรับให้ดูมีมิติและแอโรไดนามิกมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่เพิ่มความโดดเด่น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี เต็มรูปแบบที่เชื่อมต่อด้วยเส้นโครเมียมตรงกลาง ฝากระโปรงท้ายเปิดกว้าง และโหลดของได้ง่าย เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Avanza สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้โปร่งและใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า คอนโซลกลางใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่งที่สามารถพับและปรับได้หลากหลายรูปแบบ เบาะแถว สอง เลื่อนหน้าหลังได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้เบาะแถว สาม และระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ขุมพลังใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual VVTi ให้กำลังสมดุลระหว่างความแรงและความประหยัดน้ำมัน จับคู่กับเกียร์ CVT ที่ขับนุ่มและตอบสนองดีเหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว รวมถึงการเดินทางไกลที่ต้องการความประหยัด ด้านความปลอดภัย Avanza สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันปรับปรุงใหม่เช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Toyota Avanza สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวขนาดกลางที่ต้องการรถที่ทั้งกระทัดรัด คล่องตัวประหยัดน้ำมันแต่ยังให้พื้นที่ใช้สอยและความสะดวกสบายครบถ้วน แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Toyota Avanza สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Car Dynasty เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ก่อนใคร